สวัสดีค่ะ ใครมาหรือยัง ผมงอกผมงอก สวัสดีจ้า ใครเข้ามาแล้วทักทายกันได้นะจ๊ะ โอ้ผมฉันงอกฉันต้องปิดผมฉันไว้นะเนี่ย ไม่ใช่อะไรเลย สวัสดีค่ะพบกับเลยาชาแนลชะนีมีช่อง สารแนยืนหนึ่งนะคะสารแนยืนหนึ่ง คนฮักเป็นร้อยคนปล่อยเป็นแสนก็คือเรยานะจ๊ะนะจ๊ะ มาพูดกันเรื่องอะไร จะมาพูดเรื่องอะไร จะมาเม้ามอยเรื่องอะไร โอ๊ยตาย จะมาพูดเรื่องกรรมาธิการยุโรปพี่น้องเขาจะเสนอให้มีการจัดตั้งศูนย์ส่งกลับนะคะ ผู้ลี้ภัยหรือว่าผู้มี ถิ่นที่อยู่ไม่ถูกกฎหมายนะคะ แต่ว่าก็ยังบ่ได้ฮู้ว่าสิพิจารณามื้อใดนะคะ แล้วก็เขาจะอนุมัติให้มี การลงโทษการคุมขังที่ยาวนานขึ้นนะคะ มีระยะเวลาตั้งแต่เท่าไหร่วะ 18 ถึง 24 เดือนก็คือ 18ก็คือ ปีเคิงจนถึง 2 ปีนะคะ การคุมขัง แต่ว่า เขายังหาเจ้าภาพไม่ได้ที่จะสร้างศูนย์อพยพ เขาบอกว่าเขาจะสร้างศูนย์ไม่ใช่ศูนย์อพยพผู้ผิด ศูนย์ return กับศูนย์ส่งกลับน่ะเขาจะสร้างนอกสหภาพยุโรป ก็มีประเทศอิตาลีเสนอมาว่า เป็นที่ประเทศแอลเบเนียนะคะ แต่ว่าก็คือรอทางเจ้าภาพที่จะสร้างศูนย์น่ะตอบตกลง แล้วก็ รอการ พิจารณาลงมติ แต่ยังไม่รู้ว่าเมื่อไหร่นะคะ ยังไม่รู้แต่ที่แน่ๆตอนนี้มีประเทศที่ให้การสนับสนุนเรื่องที่จะสร้างศูนย์ผู้ส่งกลับน่ะ9 ประเทศแล้วนะคะ9 ประเทศก็คือเขาต้องได้เสียงสนับสนุนทั้งหมดจาก เขาต้องได้เสียงสนับสนุนโครงการที่จะสร้างศูนย์ส่งกลับผู้ลี้ภัยหรือว่าผู้อพยพหรือผู้มีถิ่นที่อยู่แบบไม่ถูกกฎหมายในยุโรปน่ะ จะต้องมีเสียงสนับสนุนทั้งหมด 15 ประเทศนะคะ จาก 27 ประเทศก็คือตอนนี้มี 9 ประเทศแล้วที่สนับสนุนนะคะ มีไผแน่วตี แต่ว่า ในเรื่องนี้เขาก็ มองว่าสำหรับเด็กที่แบบว่าเดินทางคนเดียวอะไรอย่างนี้ก็จะไม่ถูกส่งไปศูนย์นี้นะคะ ส่วนจะมีใครบ้าง ก็อาจจะรวมถึง ผู้ที่ อันนี้คาดการณ์นะคะ คาดการณ์ก็คืออาจจะรวมไปถึงผู้ที่ มีวีซ่ามาทำงานในเขตประเทศเชงเก้นมาโดยประเทศใดประเทศหนึ่งเช่นสโลวีเนีย แล้วก็ไปทำงานประเทศที่ 3 ในยุโรปโดยไม่ถูกกฎหมายโดยไม่มีนายจ้างโดยไม่ถูกต้องก็อาจจะถูกส่งไปศูนย์นี้ด้วยเช่นกันนะคะ แต่ยังไม่มีสรุปว่า จะเปิดประชุมเรื่องนี้เมื่อไหร่นะคะ แต่เขาก็จับตาดูอยู่ แล้วทีนี้ข่อยกำลังหาข่าวนี่แป๊บๆขึ้นมาเลยจ้ะ เพจพ่อบ้านเยอรมันแชร์มาเลยจ้า ข่าวเมื่อวันที่ 12 นะคะ ตำรวจลงเยอรมันอีกแล้วพี่น้อง โดยหนังสือพิมพ์อ่านว่าอะไรอย่างยังสือพิมพ์อะไรเนี่ย ช่างมันเถอะ ตามคำสั่งของสำนักอัยการเมืองคัสเซิลหน่วยงานสืบสวนอาชญากรรมของสำนักงานตำรวจสหพันธ์แฟรงก์เฟิร์ตได้ดำเนินการบังคับใช้กฎหมายที่จำเป็นต่อตั้งแต่เช้าวันนี้วันเสาร์ก็คือเช้าวันที่ 12 นะคะเช้าวันที่ 12 เดือนมีนาก็วันนี้วันที่เท่าไหร่ วันนี้ 14เหรอ เอ้ยไม่ใช่วันที่ 13 12 ก็คือเมื่อวาน12 เมื่อวานนะคะ รวมถึงหมายจับหมายค้น 3 ฉบับในเมืองคาสเซิลรวมถึงหมายจับ 1 ฉบับ ปฏิบัติการดังกล่าวเกิดขึ้นภายในเขตเมืองคาสเซิลโดยมุ่งเป้าไปที่กลุ่มอาชญากรรมที่สงสัยว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับการลักลอบนำพาชาวต่างชาติเข้าประเทศอย่างเป็นระบบและเพื่อแสวงหาผลประโยชน์ทางธุรกิจตามมาตรา 96 และ 97 ของกฎหมายว่าด้วยการพำนักในเยอรมนีว่าสั่น ในระหว่างปฏิบัติการเจ้าหน้าที่ได้จับกุมหญิงชาวไทยวัย 47 ปีเด้อจ้าเด้อจากการสืบสวนเบื้องต้นพบว่า มีข้อสงสัย ว่ามีการจัดหาวีซ่าท่องเที่ยวสำหรับเขตเชงเก้นให้กับชาวไทยจากประเทศไทยหลังจากเดินทางเข้ามาเยอรมนีหรือประเทศในยุโรปอื่นๆผู้ต้องสงสัยบางรายได้รับการ รับส่งจากคนขับรถที่ได้รับมอบหมายณสนามบินต่างๆในเมืองนั้นก็คือพอมาถึงพอคนไทยที่มาโดยวีซ่าท่องเที่ยวพี่น้องมาลงสนามบินแล้วก็จะมีคนขับรถส่งไปยังเมืองต่างๆจากนั้นพวกเขาจะถูกพาไปยังสถานที่ที่เรียกว่าอพาร์ตเมนต์สำหรับนัด หมายรายวันซึ่ง พวกเขาทำงานเป็นโสเภณีนะคะ ก็รู้อยู่ว่าในโสเภณีใน บางประเทศสามารถทำได้ถูกต้องบางกฎหมายตามกฎหมายเนาะค่ะเนาะถามมีการลงทะเบียนอะไรเรียบร้อยนะคะแต่กรณีนี้มาก็คือมาด้วยวีซ่าท่องเที่ยวนะคะ แล้วก็แบ่งกันไปทำงานหลักฐานบ่งชี้ชัดว่าการเปลี่ยนแปลงวัตถุประสงค์ของวีซ่าจากท่องเที่ยวเป็นทำงานอาจถูกวางแผนไว้ล่วงหน้าแล้วการทำงานในลักษณะนี้สร้างรายได้จำนวนมากให้กับกลุ่มอาชญากรรมและเงินจำนวนมากถูกโอนกลับไปยังประเทศไทยผู้ที่เกี่ยวข้องกับการค้าประเวณีทำงานในระบบหมุนเวียนระหว่างอพาร์ตเมนต์สำหรับนัดหมายรายวัน ในหลายเมืองรวมถึงคัสเซิลนะคะ การสืบสวนที่เกี่ยวข้องกับคดีอาชญากรรมที่ซับซ้อนนี้มุ่งเน้นไปที่ผู้ต้องสงสัยหลายรายโดยมี 6 คน ที่ต้องสงสัยว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับ การกระทำความผิดเกี่ยวกับการลักลอบนำพาชาวต่างชาตินะคะ นอกจากนี้ยังมีการ พบ ตัวบุคคลอีกหลายรายและถูกควบคุมตัวชั่วคราวเนื่องจากมีข้อสงสัยเบื้องต้นเกี่ยวกับการพำนักอย่างผิดกฎหมาย คดีเหล่านี้อยู่ในระหว่างการพิจารณาจากหน่วยงาน K12 ของสำนักงานตำรวจประจำภูมิภาค นอร์ท เฮสเซนนะคะสำนัก เมืองไอสำนักอัยการเมืองคาสเซิลและหน่วยงานสืบสวนอาชญากรรมนะคะ อันนี้คือข่าว ข่าวคือเมื่อไหร่ข่าวคือเมื่อวานนะคะ อ่านข่าวกีฬาหน่อย อ่านข่าวกีฬาหน่อยเหรอ เมื่อคืนลูก้าโมลิกแพ้นะ ยิงจุดโทษไม่เข้า ใช่ไหม ฉันดูอยู่นะ เออ อันแล้วเตะบอกเขาหรอค่ะพี่น้องลูก้าโมลิกน่ะ นางแก่แล้ว แต่นางรวยนะ เออ นางมีธุรกิจกิจการเขาเรียกอะไรนะ อสังหาริมทรัพย์ กี่ล้านยูโรวะ นางไปเปิดกิจการอยู่กับ นั่นแหละค่ะ แล้วทีนี้กลับมาดูเรื่องศูนย์อพยพเนาะเขาว่ากันยังไง เพราะว่าเมื่อกี้ข่อยนอนเว้นพี่น้องข่อยนอนเว้นข่อยไปลูกค้า6 โมงเนาะข่อยนอนเว้นพี่น้องข่อยก็เลยเบิ่งข่าวเบิ่งตึ๊บตึ๊บตึ๊บแต่ก็ได้ยินมาสักพักแล้วแหละว่าเขาจะมีการสร้างศูนย์อพยพ ไม่ใช่ศูนย์อพยพพูดผิดอีกแล้ว เขาเรียกศูนย์เลยนะ ศูนย์ เขาเรียกอะไรนะ Return Hub Return Hub จุดประสงค์เพื่อ ส่งผู้ลักลอบเข้าเมืองอย่างผิดกฎหมาย หรือไม่ก็ผู้ลี้ภัยที่ถูกปฏิเสธ อะไรอย่างนี้นะคะ เขาจะส่งออกนอกยุโรปเลย ก็คือเขาจะสร้าง hub สร้างศูนย์ไว้นอกยุโรป ซึ่งตอนนี้ยังไม่ระบุแน่ชัดว่าเป็นที่ไหน แต่ประเทศอิตาลีเสนอว่าให้เป็นที่ประเทศแอลเบเนีย ก็คือรอเขาลงอนุมัติมติกันเนาะ มาดูว่าประเทศไหนมั่งที่ให้การสนับสนุนกฎหมายนี้เอาอ่านคร่าวๆก่อนนะ สหภาพยุโรปได้เสนอแผนการควบคุมผู้อพยพ รวมถึงผู้ถูกจับกุมเนื่องจากการพำนักอย่างผิดกฎหมาย เมื่อวันที่ 11 มีนาคม 2025 นะคะ คณะกรรมาธิการยุโรป อะไรก็ว่าไป ได้เปิดตัวข้อเสนอนโยบายการย้ายถิ่นฐานใหม่ โดยมีเป้าหมายเพื่อเพิ่มการเนรเทศผู้ขอลี้ภัยที่ถูกปฏิเสธว่าสั้น และจะตั้งศูนย์ส่งกลับ ในประเทศนอกสหภาพยุโรปนะคะ ข้อเสนอนี้ถูกอนุญาตให้มีการควบคุมตัวได้นานสูงสุดถึง 2 ปีนะคะ ถ้าใครที่แบบว่า เขาเรียกอะไรนะ ศาลยังไม่ตัดสินน่ะ คุณก็จะรออยู่ในศูนย์นะจ๊ะ อยู่ในศูนย์เอาบัน สมมุติว่าอัลบาเนียแล้วกันเนาะ เพราะว่าชื่อที่เสนอรายชื่อประเทศเข้ามา สามารถควบคุมตัวได้ถึง 10 24 เดือนก็คือ 2 ปีนะคะ แล้วทีนี้ แต่ว่าเขาก็คือยังไม่ลงมติ เพราะว่าเขาจะต้องดูเรื่องว่าอหย่างก่อไอ อะไรนะสิทธิมนุษยชนเขาก็ต้องดูเรื่องนั้นด้วยก็คือตอนนี้ยังไม่ได้เปิดโหวตหรือว่าลงมตินะคะแต่เขาเสนอมาแล้ว แล้วทีนี้ มาดูประเทศไหนที่ให้การสนับสนุนนี้บ้างนะคะ โอเคอิตาลีบอกให้ไปเปิดที่แอลบาเนียก็รอแอลบาเนียตอบตกลงว่าจะเป็นเจ้าภาพ ศูนย์ส่งกลับสำหรับควบคุมตัวและดำเนินในประเทศผู้อพยพอย่างไรก็ตามในการประชุมสหภาพยุโรปอย่างไม่เป็นทางการเมื่อปลายเดือนมกราคม 2025 มีหลายประเทศที่แสดงการสนับสนุนแนวคิดนี้รวมถึงประเทศออสเตรียนะคะสาว บัลแกเรียสาธารณรัฐเช็กเดนมาร์กเยอรมันกรีซอิตาลีลัตเวียและมอลตารวมทั้งหมดแล้ว9ประเทศนะที่ say yes นะ ซึ่งมองว่าเป็นแนวทางหนึ่งในการยับยั้งการอพยพเข้าเมืองอย่างผิดกฎหมาย ในทางกลับกัน ประเทศอย่างโปรตุเกสและสเปนได้แสดงความกังวลเกี่ยวกับปัญหาทางกฎหมายและการดำเนินงานของข้อเสนอนี้ขณะที่ไอร์แลนด์และเบลเยียม เน้นย้ำว่ามาตรการใดๆที่จะนำมาใช้ควรมีความเป็นจริงปฏิบัติได้จริงและต้องสอดคล้องกับหลักสิทธิมนุษยชนขั้นพื้นฐานนะคะ เนื่องจาก ทำไมเขาต้องมีนโยบายนี้เนื่องจากนโยบายด้านการย้ายถิ่นฐานของสหภาพยุโรปต้องได้รับ การอนุมัติด้วยเสียงข้างมาก แบบคุณภาพก็คือหมายความว่าจะต้องได้รับการสนับสนุนอย่างน้อย15ประเทศแต่ตอนนี้9ประเทศ say yes จ้ะ อย่างน้อย15ประเทศจาก27ประเทศประเทศสมาชิกที่มีประชากรรวมกันอย่างน้อย 65% ของสหภาพทำให้ยังไม่มีข้อมูลที่ชัดเจนเกี่ยวกับอัตราการสนับสนุนหรือคัดค้านข้อเสนอนี้ยังอยู่ระหว่างการเจรจาและตัดสินใจขั้นสุดท้าย จะขึ้นอยู่กับผลลัพธ์ของการหารือระหว่างประเทศสมาชิกและสถาบัน ของสหภาพยุโรปก็คือถ้าเขาคุยกันได้หลังบ้านถ้าเขาคุยกันได้แล้วเขาก็จะเอาเรื่องเข้าสภายุโรปแล้วเขาก็จะจวดจาดฟาดบึ้มมาเลยอย่างที่เราเห็นกันก็คือเนี่ยค่ะข่าวก่อนหน้าที่เราบอกว่า ตำรวจเยอรมันลงแล้วนะลงบ่อยด้วยนะไม่ใช่แค่เยอรมันเด้สวีเดนก็ลงไปนะจ๊ะสวีเดนเนี่ยอย่างกรณีเคสสวีเดนน่ะ เขามีจุดประสงค์จะปิดร้านนวดไทย เขาสิปิดนวดไทย แต่ว่าถ้าใครที่มีอันนี้จริงไม่จริงแต่ก็ confirm จากเพื่อนๆที่อยู่ตรงนู้นมาแล้วนะคะว่าเขามีแนวทางว่าเขาสิ ปิดอันกิจการนวดไทยแต่ถ้าใครทำอยู่แล้วก็ไปเรียนเพิ่มเติมเอาไปประกาศมาซะเนาะเตรียมเป็นนวด Swedish สวีเดนอะไรก็ว่าไปเนาะนี่คือแนวทางออกอะไรประมาณนี้ นั่นแหละจ้ากลับมาเว้าสู่หมู่เจ้าฟังที่แรกข่อยนอนเล่นเนี่ยเป็นหยังข่อยใส่โบหลายอันแม่นบ่ข่อยผมหงอกนะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ คุณเฟย์นี่บอกให้อ่านข่าวกีฬาคุณเฟย์นี่บอกให้อ่านข่าวกีฬา อ่านไปแล้วไงวันก่อนเขาเตะเขามีทีมฟุตบอลประเทศสโลวีเนียเขาเตะกันจ้าโอลิเมียกับมาริบอเจอกันมาริบอชนะ 1-0 นะจ๊ะ แล้วก็มีเฮลิคอปเตอร์บินตัวตุ๊ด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 เต็มไปหมด พอเต็มแล้วยังไง กองเชียร์ค่ะสาว เอาบั้งไฟพญานาคเอ้ยไม่ใช่บั้งไฟพญานาคเขาเรียกนะเอาพลุ firework กับพี่น้องพลุจุดพลุตุ้มตุ้มตุ้มไปโดนเฮลิคอปเตอร์ตำรวจจ้า ตำรวจได้รับบาดเจ็บ ตอนนี้ถูกจับกุมนะคะ คนบางส่วนจับกุมได้เพราะว่ามีคลิปวิดีโอมีรูปหน้าตา แล้วทีนี้ก็ปรากฏว่าเป็นคนสโลเวเนียเนาะเออเนาะนั่นแหละจ้า มีหยังกับเม่นถามมาได้เด้อจ้า อันข่าวเรื่องว่าไผหนีวีซ่าบ่เว้าแล้วเว้าแล้วเนาะ อันนั้นมันจบแล้ว จบไปแล้ว จบแบบสวยๆ เพราะว่าตอนนี้ผู้ใหญ่บ้านเขาก็มาฟินแลนด์มาอะไรเรียบร้อยแล้ว เขาก็มาด้วยวีซ่าทำงานศิลปินเขาก็มีวีซ่าเด้พี่น้อง การมาร้องเพลงในต่างประเทศน่ะ เขาก็มีวีซ่าไทยดีทำงานนะ เป็นศิลปิน นะคะ เขาเป็นศิลปิน เขาก็มีวีซ่าของเขานะจ๊ะ เขาไม่ได้ไปต้องเต้งต้องแต้งกระลองกระแลงนะจ๊ะ เขาไปถูกต้อง ถ้าจัดงานในสถานที่ใหญ่อย่างนั้นน่ะ คนจัดงานน่ะเขาต้องเป๊ะเรื่องเอกสารอยู่แล้วพี่น้อง เพราะว่าการสิมาร้องเพลงในยุโรปอีหยังเนี่ย คนจัดงานนี่สิต้องขออนุญาตดำเนินการแล้ว ไม่ว่าจะเป็นสถานที่จัดงานแหล่งรวมคน โอ้ยหลายเรื่องหลายราวจัดงานในยุโรปนี่พี่น้องกว่าสิเป็นงานงานหนึ่งบ่แม่นว่าวันดีคืนดีโอ้ยฉันอยากเอามาเอะไรเวทีหมอลำสิ่งมาตั้งตึมบ่ได้เด้พี่น้อง ต้องขออนุญาต1 2 3ถ้าคุณมีจำหน่ายแอลกอฮอล์คุณก็ต้องขออนุญาต แล้วตาสีตาสาไปขออนุญาตก็ไม่ได้ คุณจะต้องมีร้านอาหารหรือไม่ก็บาร์ถึงจะมีสิทธิ์ขออนุญาตขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ได้ จะต้องขอตำรวจ ขอดับเพลิง ขอ เขาเอิ่นว่าหยังล่ะภาษาบ้านเฮานั่นอันก็คือขอหมอขออนามัยค่ะ เพราะว่ามันมีการชุมนุมรวมกันใช่ไหม เขาก็สิมีเรื่องสุขภาพอนามัยของเขาเขาย่านโรคติดต่อใดๆเนาะค่ะเนาะมีดับเพลิงมีเจ้าหน้าที่ตำรวจมีอะไร ซึ่งเขาต้องขอแล้วอีกอย่างหนึ่งที่คนจัดงานสิต้องขอคือยิ่งการจัดคอนเสิร์ตขอเรื่องลิขสิทธิ์ค่ะ แต่ละประเทศในยุโรปเขาจะมีแผนกของอันหลวงอันละพี่น้องของอำเภอล่ะเขาสิดูแลลิขสิทธิ์เพลง แม้ว่าเพลงนั้นจะไม่ได้ถูกคุ้มครองในยุโรป เรื่องเพลงถูกคุ้มครองในยุโรปเคยบอกไปเลยเด้ค่ะ ในเรื่องไอ้ของการเปิดเพลงในร้านนวดที่บอกว่ามีเพื่อนน่ะ โดนภาษี โดนเก็บภาษี โดนเก็บค่าลิขสิทธิ์พูดภาษาอย่างนี้คือเก็บค่าลิขสิทธิ์คือในยุโรปนี่เขาจะเป็นแบบว่าเก็บลิขสิทธิ์แบบเหมาจ่ายเขาจะไม่สนใจจ้าว่าเพลงคุณจะมาจากประเทศไหน นอกจากว่าเราจะไปไฟจริงๆว่าเฮ้ย ฉันเปิดเพลงไทยนะ เธอน่ะ ได้ส่งเงินกลับไปไทยหรือเปล่า แต่ก็หลายคนละน้อยคนที่จะไปไฟเนาะพี่น้องเนาะเออไอเขาก็จะเก็บเหมารวมเดือนหนึ่งอย่างสโลวีเนียเนี่ยเดือนหนึ่งค่าลิขสิทธิ์เพลงก็จะอยู่ที่ 22 ยูโรนะคะถ้าเขาตรวจถ้าเขาตรวจถ้าเขามาสอบถามหลาย ๆเขาก็กิน ไม่ว่าจะเป็นร้านกาแฟร้านนวดร้านอะไรๆใดที่มามีเปิดเพลงน่ะ ก็ถึงบอกว่าถ้าเปิดเพลงในร้านนวดน่ะแนะนำให้ใช้ไอ้นั่นนะคะเขาเรียกอะไรนะ YouTube Premium เนาะแล้วก็โชว์ ถ้าเขาเห็นว่าเป็นอีไทยหัวดำนี่มันก็สิว่าโอ๊ยบ่ได้บ่ได้ฉันไอ้นี่นี่เราต้องแยกชี้แจงให้เขาเป๊ะๆไม่งั้นก็ตามขอหลักฐานว่าเธอได้ส่งไปต้นสังกัดไหมฉันเปิดสาวน้อยเพชรบ้านแพงอุ๋งอิงนี่อันเธอสิมาเก็บฉันบ่ได้เพราะว่าเธอบ่ได้ส่งไปให้เขาจังซี่เออ แต่มันก็หลายเรื่องหลายราวเราก็ตัดปัญหาด้วยกันว่าจ่ายไปเพราะว่ายุโรปลิขสิทธิ์เพลงเขาจะเป็นเหมาจ่าย มีแค่3บริษัท3บริษัทที่ทำสัญญาเรื่องเพลงในยุโรปเด้มีอะไรนะ BEC Telo RS Grammy มี3บริษัทถ้าบริษัทอื่นก็ไม่พูดแล้วเพราะว่าเจ๊งไปแล้วเนาะมี3บริษัทนะคะ ที่ว่ามีสัญญาลิขสิทธิ์เพลงแต่ใด ๆเขาก็ไม่สน เพราะฉะนั้นคนที่จะจัดงานคอนเสิร์ตน่ะเขารู้ระบบ เพราะฉะนั้นบ่ต้องไปว่าเขานี่วีซ่ายังเขาเซิร์นมาเขารู้คนจัดงานน่ะเขารู้ว่าเขาต้องไปดำเนินการหม่องใดเนาะก็ฝากไปถึงผู้บ่รู้สิบ่ได้แซะหมู่ว่าเอ้ยเขาจังซั่นจังซี่ คนเขาจัดงานกว่าเขาสิอันยืนขึ้นมาอึ๊บฉันจัดงานนะว่าซั่นนั่นเขารู้ขั้นตอนอุ้ยตายตกใจโอ้ยลูก <laughs> ค่อยตกใจค่อยตื่นพี่น้องนอกจากเพิ่นก็มาคอนเสิร์ตแต่เขาก็บ่ได้ไปดอกจ้า อันลูกผัวข่อยบ่สบายข่อยบ่สบายเขาก็อยู่เรือนนี่ล่ะจ้าเมาะๆแมะๆแอบเบิ่งทางคลิปเอาเนาะจ้ะเนาะขอบคุณนะคะที่เข้ามาติดตามรับดูรับชมเลยาชาแนลชนีมีช่องนะคะสารแนยืนหนึ่งเรื่องเผือกขอให้บอก คนหักเป็นร้อยคนปล่อยเป็นแสนนี่คือสโลแกนของข่อยข่อยก็สิพยายามหาข่าว มาเว้าสู่หมู่เจ้าฟัง หรือว่าผู้ใดอยากให้เว้าเรื่องหยังก็กดคอมเมนต์มาได้เด้อจ้าเด้อเอออยากให้ก็ได้ แต่อย่าให้แฮงเด้ให้แฮงข่อยก็ให้คืนเด้บ่จ้าเว้าเล่นเนาะขออนุญาตลงนะจ๊ะจะไปดูลูกแล้วจ้ะลูกตื่นแล้วจ้ะลูกบ่สำบาย ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย